Today Let's Speak English ตากะล็อกวันละคำเสียงธรรมนำชีวิต Amazing Math ผู้บริหารของนักเรียน วิทยาศาสตร์น่ารู้ ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจควรรู้ด้วยคำว่า หมาถูกน้ำร้อน อ่านว่า หมาถูกน้ำร้อน หมายถึงคนที่มีความเดือดร้อนจนทุรนทุราย พยายามวิ่งหนีหาที่พึ่ง ตัวอย่าง ถ้าคุณไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตอนนี้คุณก็คง ตอนนี้คุณก็คงไม่ต้องวิ่งพล่านหาที่พึ่งเหมือนหมาถูกน้ำร้อนหรอก ฟังซ้ำอีกครั้งนะครับ คำว่า หมาถูกน้ำร้อน อ่านว่า หมาถูกน้ำร้อน หมายถึง คนที่มีความเดือดร้อนจนทุรนทุราย พยายามวิ่งหนีหาที่พึ่ง ตัวอย่าง ถ้าคุณไม่เข้ายุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติด ตอนนี้คุณก็คงไม่ต้องวิ่งพล่านหาที่พึ่งเหมือนหมาถูกน้ำร้อนหรอก ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Hello, today is twenty-seven of December twenty twenty-two. In the first day is laugh, reading laugh, spell L A U G H, meaning หัวเราะ December you laugh so louder คุณหัวเราะเสียงดังมาก Again, English for today is laugh, reading laugh, spell L A U G H, meaning หัวเราะ December you laugh so louder คุณหัวเราะเสียงดังมาก Thank you and goodbye.
Morning everyone, my name is Nisha Pa. My nickname is Pao. I am eight years old. I study in ประถมศึกษา three at Anuban Phitsanulok School. My favorite food is pizza. My favorite color is blue. My favorite subject is English. Thank you. See you later. Bye bye.
Good morning, everybody. My name is Nisha. Our Tagalog for today is Rason. Reading Rason. In English, reason. We will use reason in a sentence. Peter always has reason when he does something. Again, our Tagalog for today is Rason. Reading Rason. In English, reason. We will use reason in a sentence. Peter always has reason when he does something. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวัน คือ กะตัญจะสุกะตังเสยโย หมายถึงมาทำความดีกันดีกว่า ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า กะตัญจะสุกะตังเสยโย หมายถึงมาทำความดีกันดีกว่า ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเอิญกับรายการ Amazing Math วันนี้ครูจะมาแนะนำเทคนิคการคูณเลข สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ สิบเอ็ด คูณด้วย สิบสี่ นะคะ ผลลัพธ์คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สิบสาม คูณด้วย สิบหก นะคะ ผลลัพธ์คือ สองร้อยแปด อ่ะ สิบแปด คูณด้วย สิบเก้า นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ สามร้อยสี่สิบสอง ทีนี้เทคนิคของเราเป็นยังไงนะคะ ตัวแรกนะคะ เลขตัวสุดท้ายให้นักเรียนเนี่ยนำหลักหน่วยมาคูณกันนะคะ ตัวเลขตัวกลางให้นักเรียนนำหลักหน่วยมาบวกกัน เลขตัวหน้าสุดให้นักเรียนใส่หนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้ามีตัวทดให้นักเรียนเนี่ยบวกตัวทดเข้าไปด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น สิบเอ็ด คูณด้วย สิบสี่ นะคะ เลขตัวสุดท้ายเกิดจากการนำหลักหน่วยมาคูณกันใช่ไหมคะ ก็หนึ่งคูณสี่นะคะ ผลลัพธ์ก็คือมีค่าเท่ากับสี่เนาะ ต่อไปเลขตัวกลางเกิดจากการนำหนึ่งมาบวกสี่ใช่ไหมคะ มีค่าเป็นห้า เลขตัวหน้าสุดให้นักเรียนเติมหนึ่งนะคะ นะสิบเอ็ดคูณด้วยสิบสี่ก็มีคำตอบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ง่ายไหมเร็วไหมอ่ะ อ่ะมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ สิบสามคูณด้วยสิบหก นะ เลขตัวสุดท้ายเกิดจากการนำหลักหน่วยมาคูณกันใช่ไหมคะ สามคูณหกผลลัพธ์เป็นสิบแปด ทีนี้หนูจะเห็นว่ามันจะต้องเกิดการทดเกิดขึ้นก่อนหนูก็ทดธรรมดาเลยก็คือใส่แปดนะคะ แล้วทดหนึ่ง ต่อไปเลขตัวกลางเกิดจากสามมาบวกหก มีค่าเป็นเก้านะคะหนูก็ใส่เข้าไป ทีนี้เลขตัวแรกนะคะ ผลลัพธ์เป็นหนึ่งใช่ไหม ทีนี้หนูก็จะเห็นว่ามันมีตัวทด หนูก็บวกตัวทดเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นสองร้อยแปดนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างตัวสุดท้าย สิบแปดคูณด้วยสิบเก้านะคะ อ่ะ เลขตัวสุดท้ายใช่ไหมก็เกิดจากแปดคูณเก้า แปด เก้า เจ็ดสิบสองนะคะ ใส่สองทดเจ็ดนะ ต่อไปเลขตัวกลางก็นำแปดไปบวกเก้า ผลลัพธ์ก็คือเป็นสิบเจ็ดเนาะ ใส่เจ็ดแล้วก็ทดหนึ่ง เลขตัวหน้าสุดเติมเลขหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็บวกตัวทดเข้าไป กลายเป็นสามร้อยสี่สิบสองนะ หลักหน่วยของเรามันคือเลขสองก็เป็นสองนะคะ ตัวกลางหลักสิบนะคะ มีเจ็ดใช่ไหม ทดอีกเจ็ดก็กลายเป็นสิบสี่ ใส่สี่แล้วก็ทดหนึ่งเข้าไป ในหลักร้อยนะคะ ทีนี้หลักร้อยของเราจากที่มีหนึ่งใช่ไหม บวกตัวทดอีกหนึ่ง แล้วก็บวกตัวทดไปอีกหนึ่งก็กลายเป็นสามนั่นเองค่ะ ต่อไปครูมีโจทย์อยู่ด้วยกันสามข้อนะคะ ให้นักเรียนได้ลองกลับไปทำดูโดยที่ลองนำเทคนิคของครูที่ครูนำเสนอวันนี้เนี่ยไปใช้ดูนะคะ หวังว่านะเทคนิคที่ครูนำมาเสนอพวกเราในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้คำนวณเลขได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ก็วันนี้ครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครู ในรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้กันอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้คุณครูนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องวันเหมายัน หรือวันที่มีกลางวันสั้น กลางคืนยาวนานที่สุดมาให้นักเรียนได้รับฟังกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เป็นวันเหมายัน ซึ่งคำว่าเหมายัน แปลว่าการมาของฤดูหนาว ตรงกับคำภาษาอังกฤษคือ Winter Solstice คำว่า Solstice หรืออายัน ในภาษาละตินแปลว่าดวงอาทิตย์หยุดนิ่ง เป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่จุดเหนือสุดหรือใต้สุด ดังนั้นในหนึ่งปีจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอายันสองช่วงเวลา คือช่วงเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคม ประเทศที่อยู่ในซีกโลกเหนือรวมทั้งประเทศไทย วันที่เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นที่จุดสุดทางเหนือ จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน เราจะเรียกมันว่าวันคริสมายัน เป็นวันที่มีช่วงเวลากลางวันยาวที่สุด กลางคืนสั้นที่สุด เป็นวันเริ่มต้นฤดูร้อน และจุดสุดทางใต้จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม เรียกว่าวันเหมายัน เป็นวันที่มีช่วงกลางวันสั้นที่สุด กลางคืนยาวนานที่สุด นับเป็นวันเริ่มต้นฤดูหนาว โดยปรากฏการณ์เหมายันในปีนี้ ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบหกนาที และตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที มีช่วงกลางวันสั้นที่สุดในรอบปี คือ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบเก้า นาที แปด วินาที และในขณะที่เราเป็นวันเหมายัน ประเทศที่อยู่ในซีกโลกใต้ เช่น ประเทศออสเตรเลีย จะตรงกันข้ามเป็นวันคริสมายัน ซึ่งเป็นการก้าวเข้าสู่หน้าร้อนนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่คุณครูนำมามอบให้ หวังว่านักเรียนทุกคนจะชอบนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ